สวัสดีค่ะทุกคน ครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดผลิตศาสตร์ความรักนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ครูอลิซด้วยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ วันนี้นะคะครูอลิซมาในหัวข้อที่ ห้ามนิดนึง ถ้าคุณไม่อยากให้ผู้ชายคิดจะมีคนใหม่ คุณอย่าทำ2ข้อนี้นะคะ รู้ไหมว่า2ข้อนี้คืออะไรแน่เดี๋ยววันนี้ครูอลิซจะมาบอกให้ฟังนะคะว่า อย่าทำ2ข้อนี้โอเคไหม เพราะคุณมี2ข้อนี้เขาก็เลยคิดจะมีคนใหม่ ก่อนอื่นเดี๋ยวครูอลิซจะบอกก่อนว่าคำว่าคิดจะมีคนใหม่กับคิดจะเลิกเหมือนกันเปล่าลองคิดดู ติ๊กตอกติ๊กตอก <laughs> วันนี้เดี๋ยวครูอลิซจะลองเปรียบเทียบให้ฟังเนาะ การที่คิดจะมีคนใหม่เนี่ยหมายความว่า เขาเนี่ย อาจจะยังคบคุณอยู่ถูกไหมแต่ในใจในหัวเขาเนี่ยคือ อีกใจหนึ่งก็คิดอยากที่จะมีคนใหม่แล้วเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่ไหวแล้ว <laughs> แล้วมันเป็นอาการที่เหมือนสะสมไปเรื่อยๆค่ะสะสมไป อาจจะยังไม่เลิกแต่ เริ่มคิดที่จะมีคนอื่นแล้ว แต่คำว่าคิดจะเลิกเนี่ยก็คือว่า บางทีเนี่ยไม่ต้องสะสมเลยอารมณ์ชั่ววูบเลิกเลย พอมันแบบ มาโดนจุดที่เขารับไม่ได้เนี่ยเลิกเลยหรือบางทีเนี่ย ทนไม่ไหว ก็เลิกเลย แล้วอะไรมันแย่กว่ากันคะ <laughs> ถ้าแย่กว่าเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องของคิดจะมีคนใหม่ถูกไหมเพราะว่าคิดจะมีคนใหม่หมายความว่ายังคบเราอยู่แล้วเผลอๆเนี่ยคบซ้อนด้วย แล้วพอเราเริ่มรู้สึก อยากจะเขี่ยทิ้งแล้วเนี่ยหรือว่าเริ่มคนใหม่เริ่มที่จะมีใจให้เนี่ยก็คือเลิกเราเลยไง แต่เลิกก็คือเขาอาจจะเลิกเราไปถ้าคิดจะเลิกคืออาจจะเลิกแล้วไปอยู่คนเดียว เพราะบางอย่างที่รับไม่ได้ หรือว่าบางอย่างที่เขาแบบ อารมณ์ชั่ววูบอยากจะเลิกตอนนี้เลยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาอาจจะเลิกเพื่อไปอยู่คนเดียวอาจจะยังไม่ได้มีใครใหม่นะคะ แต่จริงๆแล้วแย่งสองแบบเลย <laughs> เพราะว่าทั้งสองแบบก็คือกลายเป็นที่เลิกกับเราไปโอเคนะมาคราวนี้เนี่ย อาจจะลองยกตัวอย่างให้ฟังว่าการที่คิดจะเลิกเนี่ยอย่างเช่นอะไรบ้าง คุณนอกใจ อันเนี้ยคิดเลิกแน่นอนและเลิกแล้วอาจจะไม่กลับมาด้วยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เขารับไม่ได้ผู้ชายบางคนคือรับไม่ได้จริงๆค่ะยอมรับไม่ได้ ผู้หญิงก็รับไม่ได้เหมือนกันเนาะก็ถ้ารู้ว่าคุณไม่ซื่อสัตย์คุณนอกใจเนี่ย คิดที่จะเลิกหรือบางทีถ้ารู้เรื่องก็คือขอเลิกเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะหรืออย่างเช่น การที่คุณวีนเหวี่ยงหรือว่าด่าทอใส่เขา มันก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบที่แบบว่า โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ให้เกียรติกันขนาดนี้ เลิกดีกว่านะ เลิกเลย นี่แหละค่ะ คราวนี้เรามาเข้าสู่ 2 อะไรบ้าง 2 แบบที่คุณ ทำแล้วผู้ชายคิดที่จะมีคนใหม่ข้อแรกนะคะ ก็คือ คุณงี่เง่า <laughs> งี่เง่านี่มันก็คือการไม่มีเหตุผลเนาะ แล้วมันจะสะสมทุกวันทุกวัน เริ่มรู้สึกว่า โอ๊ย วันนี้อาจจะยังน่ารัก แต่วันต่อไปเริ่มไม่มีเหตุผลแล้ว คำว่าไม่มีเหตุผลคืออะไรคะคำว่าไม่มีเหตุผลเนี่ยคือการที่คุณใช้อารมณ์ อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล คุณใช้อารมณ์ คุณไม่ฟังเขา คุณมีจุดยืนของตัวเองว่า ฉันเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ย แล้วไม่ฟังเหตุผลเขาพยายามอธิบายก็ไม่ฟังเหตุผล นี่คือการที่คุณงี่เง่าไม่มีเหตุผล แล้วมันจะทำให้คุณเป็นคนน่าเบื่อค่ะ ความเบื่อผู้ชายเนี่ยมันสะสมทุกวันทุกวัน บางทีก็หมดใจไปแล้ว แต่ว่าทนคบต่อไป ถ้าเจอใครคนใหม่ดีกว่า ก็มีโอกาสที่จะไปง่ายขึ้น โอเคไหม พอมันทำให้พอคุณงี่เง่าไม่มีเหตุผลทำให้คุณน่าเบื่อ ก็เลยทำให้ เขาเรียกว่า คุณเนี่ยเวลาใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลใช่ไหมคะ คุณจะพูดไม่รู้เรื่อง เขาพยายามอธิบาย แต่คุณไม่ฟัง พูดไม่รู้เรื่องค่ะ คือมันเป็นเหตุและผลต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆเลย เริ่มจากการที่คุณเนี่ยเป็นคนที่งี่เง่าเนี่ยแหละ โอเคปะ <laughs> เห็นไหมว่าผลกระทบมันเยอะมากเลยเนาะแล้วคราวนี้เขาบอกว่าการที่คุณพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย เพราะว่าคุณไม่ใช้เหตุผลมาคุยกัน ถูกไหมคะ แล้วข้อสำคัญอันนี้ฟังครูลิสให้ดีนะว่าการที่คุณ พูดไม่รู้เรื่องเนี่ย มันทำให้ผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่า คุณถ้าอยู่กับคุณต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเป็นอุปสรรคไหม มันจะเริ่ม มีการที่ต้องเหนื่อยที่จะอธิบาย เหนื่อยใจ มันเป็นอุปสรรคในการคบหากันในเรื่องต่อๆไปหรือเปล่า อันนี้คือเรื่องที่เข้ากันได้ เรื่องที่เขาจะรู้สึกเลยนะคะ แล้วการที่คุณไม่พูดไม่รู้เรื่องเนี่ย มันคือการที่เราเข้ากันไม่ได้อะค่ะ เหมือนการที่คุณสื่อสารไม่ได้ พูดไม่รู้เรื่อง พูดแล้วคุยแล้วไม่เข้าใจอย่างเงี้ย พูดแล้วไม่เข้าใจ ต้องพูดหลายๆทีถึงจะเข้าใจ ก็คือการที่มันเริ่มไปกันไม่ได้อะค่ะ เข้ากันไม่ได้ นี่แหละ ผู้ชายบางคนนะ โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ย มีคนถามครูฤทธิ์ว่า ทำไมฝรั่งเนี่ยถึงเป็นแฟนเร็ว หรือบางคนเนี่ยคิดที่จะมีอะไรเร็ว นี้นะคะ เพราะว่าฝรั่งบางคนเนี่ย เขานะคะ มีการเลือกผู้หญิง บางทีเลือกข้อเดียวเลยก็คือ get along well ไหม ก็คือ เข้ากันได้ดีไหม ไม่ว่าจะเข้ากันในเรื่องการพูดคุยสื่อสารกันรู้เรื่องไหม คุยกันรู้เรื่องไหม และเข้ากันได้ดีไหมในเรื่องที่ต้องเข้ากันอะไรอย่างงี้ <laughs> ไปคิดเอาเอง บางคนแบบว่าเร็วมากไวมากรักกันเร็วมากเป็นแฟนกันเร็วมากก็เขาเข้ากันได้ไง เขาบางทีคุยกันแล้วมันถูกคอค่ะมันคลิกเร็วมากโอเคไหมเรื่องนี้สำคัญมากเรื่องคุยกันรู้เรื่องตอนนั้นครูเล็กเคยทำคลิปไว้ว่า5เกณฑ์ที่ผู้ชายใช้เลือกผู้หญิงที่จะแต่งงานด้วยเนาะที่จะคบกันแล้วก็มองไปถึงอนาคตมองไปถึงเรื่องการแต่งงานเนี่ย ที่ตอนนั้นมีพี่สันมาทอล์กด้วยนะก็เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่อง คุยกันรู้เรื่องเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมว่าเหตุผลเนี่ยมันเริ่มมาจากอารมณ์ การที่คุณต้องมีเหตุผลถ้าคุณไม่มีเหตุผลก็คือคนที่เจ้าอารมณ์นั่นแหละคนที่งี่เง่านี่แหละมันเริ่มจากจุดเล็กๆเนี่ยและเป็นนิสัยที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เป็นด้วยครูฤทธิ์บอกเลยนะดังนั้นเนี่ยไปฝึก control อารมณ์ควบคุมอารมณ์ให้ได้ค่ะเป็นเรื่องสำคัญมากผู้หญิง 90% ทำไม่ได้อะครูฤทธิ์บอกเลยนี่จะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ครูฤทธิ์นะมีบอกด้วยนะในเรื่องของ คำว่าศาสตร์ความคิดเนี่ย แล้วอารมณ์เนี่ยมีความสำคัญ ต่อชีวิตของคุณอย่างไรต่อความสำเร็จของคุณอย่างไรความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานความสำเร็จในเรื่องการเงินและความสำเร็จในเรื่องความรักค่ะเริ่มมาจากการที่เราควบคุมอารมณ์เนี่ยแหละเล่มนี้จะบอกคุณเลยว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมีเหตุผลอะไรลองซื้อหาอ่านกันได้นะคะ ไม่มีขายที่ร้านหนังสือค่ะ <laughs> จะต้องถามที่ครูอลิซแต่ตอนนี้ราคาพิเศษอยู่รับรองว่าว้าวมากราคาเต็ม 1,290 บาทตอนนี้ราคาพิเศษมากๆนะคะทักครูอลิซมาลองถามครูอลิซมาราคานี้ก็คือคุณจะรู้สึกว่าเอ้ย ทำไมมัน <laughs> มีแบบ ไม่สามารถจับต้องได้แล้วแต่ครูอลิซลดให้พิเศษตอนนี้นะคะเพราะว่าเป็นช่วงปีใหม่ โอเคค่ะคราวนี้เมื่อกี้ เรื่องเมื่อกี้คือความงี่เง่าของเราเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ย รู้สึกว่าเอ้ย คิดที่จะมีคนใหม่แล้วว่าเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่มีเหตุผล ข้อ2นะคะก็คือ คุณ รื้อฟื้นเรื่องเดิมๆค่ะข้อนี้สำคัญมากครูฤทธิ์ให้ไว้แค่2ข้อเท่านั้นค่ะเพราะมันเป็น2ข้อที่เป็นเรื่องสำคัญมากที่ผู้ชายคิดที่จะมีคนใหม่ การที่คุณรื้อฟื้นเรื่องเดิมๆเนี่ย ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้นนะคะผู้ชายจะรู้สึกว่า อยู่กับคุณเนี่ย คุณ ก็ไม่มีทางที่จะลืมมันได้เพราะวันดีคืนดีคุณก็รื้อฟื้นมันขึ้นมาอีกทะเลาะกันทีไรคุณก็รื้อฟื้นเรื่องเดิมๆพูดเรื่องเดิมๆขุดคุยเรื่องเดิมๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนเก่าของเขาเรื่องในอดีตของเขาคุณยังจะเอามาพูดในเวลาปัจจุบันนี้ซึ่งมันเป็นอดีตไปแล้วเขาอยากจะลืมมันด้วยซ้ำแต่คุณเอามันมาตอกย้ำเขาอีกทีนี่แหละค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่า ถ้าคุณไม่มีวันที่จะลืมเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับคุณแล้ว ไม่รู้จะทำยังไงให้คุณลืมแล้วผมคือคนใหม่แล้วคุณคือคนใหม่ของผมแล้วแต่คุณยังไม่ลืมเรื่องในอดีตของผมสักทีดังนั้นเนี่ย เขาอาจจะเริ่มคิดที่จะมีคนใหม่ดีกว่าไหมที่ไม่ต้องคิดเยอะเรื่องแบบนี้ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องขุดคุย เรื่องเก่าๆของเขานี่แหละค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ชายเขาก็รู้สึก เหมือนน้อยใจนิดๆเหมือนกันว่าเมื่อไหร่คุณจะเลิกคุยเรื่องอย่างนี้สักทีเมื่อไหร่คุณจะเลิกขุดคุยเรื่องเก่าๆของเขาสักทีค่ะ แล้วมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่สบายใจไม่สบายใจที่แบบอีกแล้ว เหนื่อยใจอีกแล้วอ่ะพูดเรื่องนี้อีกแล้ว เดี๋ยวทะเลาะกันเรื่องนี้มันจะกลับมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วคุณไม่ที่มีทางลืมเลยดังนั้นเนี่ย ไปหาคนใหม่ที่ฉันไม่ต้องบอกอดีตฉันแล้วดีกว่ามันจะได้ไม่ต้องมารื้อฟื้น <laughs> เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะอาจจะคิดไปถึงขนาดนั้นเลยถ้าคุณยังพูดเรื่องเดิมๆอยู่เรื่อยๆเนาะเรื่องนี้นี่พยายาม ลืมมันไปซะค่ะ ลืมไม่ได้ ก็อย่าไปคิด หรือถ้าคุณยังลืมไม่ได้ พยายามอย่าพูดให้เขาได้ยินนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะลืมไม่ได้อะแต่ถ้าคุณพูด แล้วยังไงทะเลาะกันเขาเสียใจคุณเสียใจอาจจะเลิกกัน แต่ถ้าคุณไม่พูดโอเคคุณเสียใจ เขาอาจจะยังไม่ได้เสียใจแต่เขาก็ไม่คิดจะเลิกคุณแล้วทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะเห็นไหมว่าการที่คุณ รู้แต่พูดหรือไม่พูดเนี่ยผลลัพธ์มันต่างกันนะ ยังไงคุณก็เสียใจแหละ ดังนั้นเนี่ย พยายามที่จะลืมความเสียใจนั้นให้ได้ดีกว่านะคะก็คือการที่ไม่ต้องคิดมันโอเคไหม คราวนี้นี่บางผู้หญิงบางคนครูฤทธิ์บอกเลยแย่ไปกว่านั้นอีก <laughs> นอกจากจะขุดคุยเรื่องเดิม จับผิดต่อนี่เธอยังไปคุยกับแฟนเก่าหรือเปล่าเนี่ย เธอยัง ติดต่อกันหรือเปล่าเนี่ย ทั้งที่ผู้ชายไม่ได้คิดอะไรแล้วลืมไปแล้ว แต่อาจจะมีเรื่องที่ต้องแบบยังต้องถามไถ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นความจำเป็นที่ยังต้องถามอะไรอย่างงี้ก็มีดังนั้นเนี่ย จับผิดไปอีกคุกคามชีวิตเขาไปอีกเขาจะรู้สึกอึดอัดแล้วรู้สึกว่า คุณเนี่ยทำให้เขาแบบชีวิตเขามันถูกคุกคามอ่ะมันไม่เป็นสุขเลยเขาก็รู้สึกอึดอัดแล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจค่ะสิ่งที่ผู้ชายเนี่ยอยากหาในผู้หญิงมากที่สุดก็คือเรื่องความสบายใจถูกไหมถ้าคุณ ทำอะไรก็ได้ลองคิดดูว่าคุณทำอะไรให้เขาไม่สบายใจบ้างหรือเปล่า ก็ลองลดมันหน่อยเนาะเพราะว่าผู้ชายเขามองหาผู้หญิงที่ให้เขาตรงนี้ได้นะ ครูคะแล้ว หนูพยายามทำให้เขาสบายใจแต่เขาไม่ทำให้หนูสบายใจเลยค่ะครูหนูทำไงคะ หนูก็บอกเขาเลยค่ะโอเคไหมหนูก็บอกเขาไปเลยว่าเนี่ยทำอย่างเงี้ยเราไม่สบายใจเลย ฉันคิดมากนะเรื่องนี้เรื่องอื่นฉันไม่เป็นไรแต่เรื่องเนี้ยฉันคิดมากจริงๆเธอแบบ อย่าทำฉันเสียใจนะฉันขอเรื่องนี้ฉันคิดมากฉัน sensitive จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือบางทีผู้ชายบางคนเขาไม่ได้ละเอียดอ่อนเรื่องนี้ไงเขาไม่รู้หรอกว่าเราคิดมากเรื่องนี้ เราต้องบอกค่ะ การคบกันเราต้องบอก เราต้องพูดคุยกัน เราต้องรู้จักสื่อสารให้เป็น อันนี้สำคัญมากค่ะ เราจะได้คุยกันรู้เรื่อง โอเคไหม หมดแล้วค่ะ วันนี้ครูอลิซไปก่อนนะคะ ใครสนใจหนังสือผู้หญิงเลอค่านะคะ ได้ตั้งแต่ เริ่มต้นจีบเลยผู้ชายเข้ามาจีบ ยันครองรักยืนยาวเลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นคัมภีร์นะคะ เอามาอ่านได้ทุกครั้ง มีแค่100หน้านะบอกเลย แต่เป็นคัมภีร์ที่คุณพอลืมเทคนิค ลืม process กลับมาอ่านต่อค่ะ แล้วก็ศาสตร์ความคิดนะคะ เป็นหนังสือที่ดีเลิศมากๆ เรื่องนี้นะคะทำให้คุณเปลี่ยนชะตาชีวิต เปลี่ยนชีวิตหน้าที่การงาน เปลี่ยนการเงิน และเปลี่ยนเรื่องความรักค่ะ เรื่องนี้คือคุณต้องเริ่มจากศาสตร์ความคิด เริ่มจาก mindset ของคุณก่อน โอเคนะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ ครีมทามือ <laughs> พยายามเก๊ก ครีมทามือค่ะ 190เหลือ100เดียวนะคะ ลดพิเศษจริงๆค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นนะคะ ทาแล้วมือชุ่มชื้นมากนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยของผู้หญิง 40 กว่าแล้ว โอเค มีวิตามิน E และวิตามิน C อุดมไปด้วยวิตามินเลย โอเคค่ะ วันนี้ครูอลิซไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ